เคสและ gadget ทางเลือกสำหรับคนรักโลก มีดีอย่างไร ในร้านมีแบบไหนบ้าง สี่สองห้า มาโชว์ให้ดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ผมแปลนจาก สี่สองห้า Degree นะครับ วันนี้พบกับแปลนแล้วก็ topic ใหม่ๆอีกแล้วนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคสและ gadget เกี่ยวกับรักโลกนะครับ ที่จริงในร้าน สี่สองห้า Degree ของเรานะครับ มีของรักโลกแบบนี้มาสักพักแล้วนะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้กัน และที่แปลนออกมาพูดในคลิปในวันนี้นะครับ เพราะว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีวันสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ นั่นก็คือวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ก็คือวันสิ่งแวดล้อมโลกนั่นเอง และเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับยังเป็นวันปลอดถุงพลาสติกสากลอีกด้วย เรียกได้ว่าทำคลิปนี้ขึ้นมาเอาใจสายรักโลกจริงๆเลยครับ แล้ววันนี้นะครับแปนเลือกเคสและ gadget มาถึง หก แบรนด์ด้วยกันแบบนี้เลยนะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันว่าเคสรักโลกมีแบบไหนบ้าง แต่ก่อนจะไปลงรายละเอียดกัน ยังไงแปนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Channel สี่สองห้า Degree ของเราด้วยนะครับ เนื่องจากการผลิตพลาสติกแบบเดิมๆอะครับ เขาจะใช้พลังงานมหาศาลมากๆเลยนะครับ และทำให้เกิด carbon footprint ซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ ในวงการเคสและ gadget ครับเขาก็หันมาเลือกใช้วัสดุทางเลือกทดแทนพลาสติกแบบเดิมกันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆครับ โดยอย่างแรกจะเป็น plant based plastic หรือว่าพลาสติกที่มาจากพืชนั่นเองครับ และอีกประเภทก็คือจะเป็นพลาสติกรีไซเคิลหรือมาจากขยะพลาสติกนั่นเองครับ ซึ่ง สอง ประเภทนี้นะครับก็จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก และวันนี้นะครับแปนจะมาสรุปง่ายๆให้เพื่อนๆฟังว่า plant based plastic กับ recycle plastic แตกต่างกันยังไงบ้างครับ plant based material นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือพลาสติกยุคใหม่นั่นเองครับ โดย plant based material เนี่ยเขาถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทนการผลิตเม็ดพลาสติกแบบเก่านะครับซึ่งจะได้มาจากการกลั่นน้ำมันแบบดิบนะครับที่ก่อให้เกิดก๊าซไฮโดรคาร์บอนนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนั่นเองครับ โดยวัสดุประเภทนี้นะครับเขามีส่วนผสมหลักมาจากพืช อย่างเช่นข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลังเป็นต้นนะครับ โดยกลุ่มที่ใช้ plant based material ของสินค้าในร้านเรานะครับจะมีถึง สาม แบรนด์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลยนะครับกับแบรนด์ Casemate นั่นเองครับ โดยแบรนด์ Casemate นะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องที่เคสดูดี กันกระแทกได้ดี แล้วก็มีคุณภาพนะครับ ซึ่งเขานะครับเลือกใช้วิธีการผลิตเคสที่ยั่งยืนให้กับผู้ใช้งานนะครับ โดยเขาเลือกใช้วัสดุแบบ plant based material ครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับใช้ทรัพยากรแบบหมุนเวียนมาจากข้าวโพด ซึ่งใช้พลังงานน้อยมากๆ รวมถึงนะครับยังช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วยครับ เขาทำออกมาหลายรุ่นด้วยกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันยอดนิยมแบบด้านนี้นะครับ กับ Casemate กะรัต Marble ที่มีส่วนผสมของทอง ยี่สิบสี่ เค บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นถัดไปนะครับจะเป็นกะรัต Onyx ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ที่มีการใช้สีดำตัดกับ Silver Foil สีเงินนะครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่น รวมถึงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ หรือว่ากะลัดคริสตัลที่มีการตกแต่งด้วยเม็ดคริสตัลนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวเคสแล้วก็โทรศัพท์ครับ ถัดมานะครับกับ สี่ รุ่นนี้จาก Casemate นะครับ โดยเริ่มจาก สอง ตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบ glitter แบบระยิบระยับต้อง สอง รุ่นนี้เลยครับ Twinkle Stardust แล้วก็ Twinkle Ombre นะครับ ถัดมาฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นรุ่น Tough Groove แล้วก็ Soap Bubble นะครับ ให้สีแบบเหลือบๆรุ้งๆนะครับ ในรุ่น Tough Groove นะครับให้สีเหลือบรุ้งแบบยากมากๆที่ใครจะทำเหมือนนะครับสำหรับรุ่น Soap Bubble นะครับให้แรงบันดาลใจมาจากฟองสบู่นั่นเองครับ ถัดมานะครับแบรนด์ Casemate เขาได้ไปร่วมกับแบรนด์ Rifle Paper นะครับทำให้ได้เคสลวดลายเป็นดอกไม้นะครับออกมา สาม สี สาม สไตล์ แบบตรงนี้เลยครับ ปิดท้ายกับแบรนด์ Casemate นะครับด้วยเคสใสกันกระแทกที่ได้รับความนิยมที่สุดตลอดกาลนะครับกับ Casemate Tough Plus ที่ผ่านการ drop test โดยพี่วีนะครับกับสะพานลอยที่สูงถึง ห้า เมตร และยังจัดให้อยู่ในเลเวลกันกระแทกที่เลเวล สาม อีกด้วยครับสำหรับแบรนด์ Casemate นะครับเขาออกแบบเคสมาได้สวยงามตามมาตรฐานของแบรนด์เขาเลยครับ รวมถึงยังสามารถปกป้องตัวเครื่องได้อย่างมั่นใจมีคุณภาพ ตามแบบฉบับของ Casemate เลยครับ ถัดมานะครับจากแบรนด์ Casemate ก็ต้องเป็นแบรนด์นี้เลยครับแบรนด์ Pelican นะครับแบรนด์ Pelican นะครับเขาก็ใช้วัสดุแบบ plant based material เช่นเดียวกันนะครับ โดยแบรนด์ Pelican นะครับถ้าใครพูดถึงเคสกันกระแทกดีๆสักตัวนะครับแบรนด์นี้ก็จะอยู่ในอันดับต้นๆเลยครับ และแบรนด์ Pelican เองนะครับเขาก็มีการปรับปรุงเรื่องเกี่ยวกับวัสดุรีไซเคิลต่างๆ โดยเขาอะครับจะนำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาเองนะครับกลับมาเพื่อใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ และในแบรนด์ Pelican นะครับที่เขาผลิตโดย plant based material ขึ้นมา มีถึง สอง รุ่นนี้ด้วยกันเลยนะครับใน iPhone สิบสาม Series โดยรุ่นแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ Pelican Ranger Sparkle ตัวนี้เลยครับ โดย Pelican Ranger Sparkle นะครับเขาออกแบบให้มีglitter รอบตัวระยิบระยับแบบนี้เลยครับ ทุกมุมมองของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นบริเวณขอบด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับ และเขายังได้การออกแบบที่แข็งแรง ทนทานนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนาน ตกบ่อยแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเคสกันบ่อยๆ รวมถึงทาง สี่สองห้า Degree นะครับก็เคย drop test จากสะพานลอยความสูง ห้า เมตรมาแล้วครับ จัดอยู่ในเลเวลกันกระแทกเลเวล สาม เลยครับ และต่อมานะครับกับ Pelican Marine Active เคสที่ดีไซน์ออกมาเป็น สอง ชิ้นประกบหน้าหลังนะครับ ปกป้องตัวเครื่องได้อย่างรอบตัว แถมยังมาพร้อมคุณสมบัติกันละอองน้ำอีกด้วยครับ และผ่านการทดสอบ Military Standard นะครับที่ทางแบรนด์ส่งไปทดสอบ ที่ความสูง ห้าจุดห้า เมตรเลยครับทำให้ สี่สองห้า Degree ของเราจัดอยู่ในเคสกันกระแทกระดับเลเวล สาม ไปเลยครับ ผ่านไปอีกแบรนด์แล้วนะครับกับแบรนด์ Pelican มาตรฐานกันกระแทกนะครับแบรนด์ Pelican ถือว่าไว้ใจได้เลยครับ แถมยังมาพร้อมกับดีไซน์เท่ๆแบบนี้เลยครับ ถ้าใครชอบดีไซน์เท่ๆนะครับแบรนด์ Pelican ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ มาต่อกันที่แบรนด์นี้เลยนะครับกับแบรนด์ ยู เอ จี นะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแบรนด์ ยู เอ จี แบรนด์เคสระดับโลกเนี่ยก็มีเคสที่เกี่ยวกับรักโลกเช่นกันนะครับ นั่นก็คือรุ่น ยู เอ จี Outback แบบตรงนี้เลยครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series นะครับ โดยมา สอง สีด้วยกันเลยครับ ก็คือสี Black แล้วก็สี Olive แบบด้านนี้ครับ เนื้อสัมผัสของ ยู เอ จี Outback นะครับ ถ้าได้มาสัมผัสหรือว่าได้จับตัวจริงนะครับ ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าเป็นเคสที่ทำมาจากพืช แล้วทางแบรนด์ ยู เอ จี นะครับเขาใช้วัสดุแบบ biodegradable bioplastic นะครับ ซึ่งเป็นพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้เองในตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นการใช้เม็ดพลาสติกที่ได้จากการกลั่นโดยน้ำมันปิโตรเลียมนะครับ เพื่อลดการใช้งานพลังงานของฟอสซิลนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับข้อดีของพลาสติกแบบ biodegradable นะครับก็คือสามารถย่อยสลายได้เองในตามธรรมชาตินะครับซึ่งจะได้ออกมาเป็นน้ำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็สารชีวมวลต่างๆนะครับทำให้เวียนคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยครับในเรื่องความแข็งแรงครับก็ถือว่าไว้ใจได้เลย เพราะว่าด้านในครับเขามีการออกแบบให้เป็นรังผึ้งแบบ honeycomb นะครับตามมาตรฐานของ ยู เอ จี เลยครับหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเคสที่ทำมาจากพืชอะจะแข็งแรงไหมแปนบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้ครับทางร้าน สี่สองห้า ของเราก็จัดให้อยู่ในเลเวลหนึ่งนะครับในเรื่องของการกันกระแทก และทางแบรนด์ ยู เอ จี เองครับเขาก็มีการทดสอบ Military Standard ที่ความสูง สามจุดหก เมตรมาให้เลยครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับและเป็นสาวก ยู เอ จี และต้องการเคสทางเลือกดีๆนะครับ ยู เอ จี Outback ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเลยครับ จบไปแล้วนะครับกับ สาม แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Casemate Pelican หรือ ยู เอ จี นะครับต่างก็มีการใช้วัสดุแบบ plant-based material นะครับแต่จะแตกต่างกันที่ขบวนการผลิตนะครับที่จะแตกต่างกันออกไป มีทั้งการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนจากพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลถั่ว มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด หรือจะเป็นเคสที่เน้นการย่อยสลายตามธรรมชาติแบบแบรนด์ ยู เอ จี ครับซึ่งทั้งสองขบวนการผลิตนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดการใช้เม็ดพลาสติกที่ได้จากการกลั่นโดยน้ำมันดิบนะครับซึ่งการกลั่นน้ำมันดิบเนี่ยมันส่งผลให้เกิดก๊าซไฮโดรคาร์บอนนั่นเองครับและทั้งสองขบวนการผลิตเนี่ยครับยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงลดการใช้พลังงานฟอสซิลได้อย่างแน่นอนครับจบไปแล้วนะครับกับ plant-based material นะครับต่อมานะครับเราจะพูดถึงตัวพลาสติกรีไซเคิลนั่นเองซึ่งการนำเอาพลาสติกมารีไซเคิลครับจะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากกว่าใช้แล้วทิ้งไปนั่นเองครับเพราะในขั้นตอนการผลิตนะครับจะนำสิ่งของต่างๆที่เป็นพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำเศษผ้าหรือรองเท้านะครับรวมไปถึงเชือกและอวนจากการประมงนะครับจะนำกลับมารีไซเคิลเพื่อให้เป็นของชิ้นใหม่นั่นเองครับในส่วนของเคสที่ใช้วัสดุแบบรีไซเคิลนะครับทั้งแบรนด์ Casemate และก็แบรนด์ Pelican นะครับก็มีการเลือกใช้วัสดุแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยการผลิตเคสจากพลาสติกรีไซเคิลนะครับเป็นการเปลี่ยนเส้นทางให้กับพลาสติกที่เป็น Single Use นะครับแทนที่จะถูกทิ้งไปอยู่ในหลุมฝังกลบนะครับทางแบรนด์เขาก็ได้รีไซเคิลกลับมาให้เป็นเคสชิ้นใหม่นั่นเองครับนอกจากจะช่วยลดขยะที่ใช้แบบครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับเขายังช่วยลดการปล่อย carbon footprint เข้าไปในชั้นบรรยากาศอีกด้วยครับสำหรับเคสจากแบรนด์ Casemate นะครับในคอลเลกชันที่จะเป็นช่วงก่อน iPhone สิบสาม เปิดตัวนะครับไปจนถึงช่วง iPhone สิบสาม เปิดตัวใหม่ๆทางแบรนด์เขายังใช้เป็นประเภท plant based เป็นหลักนะครับในการผลิตเคสแต่ในช่วงปลายปีนะครับจนถึงตอนนี้แบรนด์ Casemate ได้มีการพัฒนาวัสดุเปลี่ยนไปใช้วัสดุเป็นพลาสติกรีไซเคิลมากขึ้น โดยไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับกับรุ่น Garage Marble นะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series นะครับที่ถูกผลิตขึ้นมาในปีนี้ ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็น Recycle Plastic เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ยังมีทอง ยี่สิบสี่ เค ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับ ถัดมานะครับจะเป็น Twinkle Diamond นะครับที่มีการตกแต่งแบบ Iridescent Sequins นะครับเพื่อเล่นแสงแบบเหลือบๆนะครับแบบนี้เลยครับ หรือถ้าอยากเปลี่ยนสไตล์นะครับให้เป็นสไตล์ Ombre Ombre นะครับต้องตัวนี้เลยครับ Twinkle Ombre Diamond นะครับที่เล่นแสงนะครับบริเวณด้านล่าง และยังสามารถโชว์สีตัวเครื่องบริเวณด้านบนแบบนี้ได้อีกด้วยครับ ต่อมานะครับจะเป็น Collection ที่ทำร่วมกับแบรนด์ Rifle Paper นะครับมาถึง สอง ลายด้วยกันเลยครับ เป็น Garden Party กับ Velo นะครับซึ่ง สอง ลายเนี่ยครับเขาเอาดอกไม้มาจัดเรียงให้เป็นลายนะครับ สวยงามตามสไตล์ของ Casemate เลยครับสำหรับ Collection เอส ยี่สิบสอง นะครับก็จะได้เลเวลการกระแทกอยู่ที่เลเวลสอง แต่จะมีตัวนี้เลยครับ Casemate Tough Plus เคสใสกันกระแทกที่ดีที่สุด แล้วยังได้กันกระแทกที่อยู่ในเลเวลสามอีกด้วยครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ และยังมีเคสสำหรับ iPhone สิบสาม ที่เป็น Collection ใหม่ และเป็นวัสดุ Recycle อีกด้วยครับ เริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะครับ Collection ที่อัด glitter อย่างสวยงามและแน่นมากๆเลยครับ กับ Twinkle Stardust with MagSafe หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ Clear Twinkle MagSafe Stardust นะครับ ที่อัด glitter เข้าไปบริเวณวง MagSafe อย่างสวยงามเลยครับ และสุดท้ายนะครับกับ Sheer Superstar ที่มีการใช้เม็ด glitter เล็กๆนะครับ เพื่อให้เหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้าเลยครับ ในกลุ่มเคสของ iPhone สิบสาม Collection ใหม่นี้นะครับ จะได้การกันกระแทกอยู่ที่เลเวลสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตด้วยวัสดุแบบไหนนะครับ Casemate ก็ยังคงมาตรฐานได้ดี ไว้วางใจได้เหมือนเดิมเลยครับ กลับมาดูที่แบรนด์ Pelican กันบ้างนะครับ ด้วยวัสดุแบบ Recycle นะครับ โดยแบรนด์ Pelican นะครับเขาได้ตั้งเป้าหมายในการปรับปรุงวัสดุ Recycle ของเขา โดยการนำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาเองครับ กลับมาใช้งานใหม่นั่นเองครับ เพื่อส่งเสริมการใช้งานทรัพยากรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงยังสร้างเคสที่สามารถใช้งานได้ยาวนานทนทานนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเคสบ่อยๆ เพื่อลดผลกระทบต่อระบบนิเวศอีกด้วยครับ ก็จะมีรุ่นแรกนะครับ จะเป็นรุ่น Ranger จะมีสีทั้ง Black และ Clear นะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง ครับ และมีรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อย่างรุ่นนี้เลยครับ Pelican Protector Black นะครับ ที่ร้าน สี่สองห้า Degree ของเราให้เลเวลกันกระแทกอยู่ที่เลเวลสองครับ และถัดมานะครับกับรุ่น Voyager Clear นะครับ รุ่นนี้นะครับได้กันกระแทกอยู่ที่เลเวลสามด้วยกันเลยนะครับ ส่วนรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็น Pelican Shield Kevlar นะครับ รุ่นนี้นะครับกันกระแทกได้แกร่งมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ การนำวัสดุกลับมารีไซเคิลของแบรนด์ Pelican นะครับ จะเห็นได้ชัดในรุ่น Signature ที่เป็นสีดำของเขานะครับ เขาจะใช้วัสดุรีไซเคิลถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นส่วนเกินจากการผลิตเคสรุ่นอื่นๆในโรงงานของเขาเองครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับในการผลิตเคสของแบรนด์ Pelican เรียกได้ว่าไม่สร้างขยะเพิ่มให้กับโลกเลยนะครับ เพราะว่าเขาเอาส่วนเกินของเคส หรือว่าเคสที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ กลับมารีไซเคิลใหม่ในโรงงานของเขาทันทีนะครับ เรียกได้ว่าใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆครับ นอกจากนี้นะครับร้าน สี่สองห้า Degree ของเรายังมีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับอย่างแบรนด์ Decode ที่มีการออกแบบร่วมกับแบรนด์รองเท้าชั้นนำอย่างแบรนด์ Nike นั่นเองครับ ออกซีรีส์พิเศษออกมา ชื่อว่าซีรีส์ Nike Grind นั่นเองครับ โดย Nike Grind นะครับเขาช่วยยืดอายุของวงจรขยะนะครับได้อย่างลงตัวมากๆตั้งแต่ต้นทางนะครับไปจนถึงปลายทาง โดยเขาอะครับนำวัสดุกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากรองเท้าเก่านะครับมารีไซเคิลออกมาเป็นสินค้าชิ้นใหม่แบบตรงนี้เลยครับ โดยเขาจะได้คุณสมบัติความยืดหยุ่นนะครับจากหนังรองเท้าของ Nike และสามารถทำให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับ จะเห็นได้ในหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ พื้นสนามกีฬา หรือว่าการ์ด sleeve นะครับเคส แล้วก็ frame sleeve แบบสำหรับใส่ MacBook ตรงนี้เลยครับ ที่มีในร้าน สี่สองห้า Degree ของเราเลยครับ ตัวเคส Decode Nike Grind Leather MagSafe Back Case ตัวนี้นะครับ ยังได้ระดับการกระแทกในร้าน สี่สองห้า Degree ของเราอยู่ในเลเวลหนึ่งทำให้หมดกังวลเมื่อตกหล่นในชีวิตประจำวันได้เลยครับ รุ่นนี้ครับเขาออกแบบมาให้ใส่ใจโลกแล้วครับเขายังมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครอีกด้วยนะครับเขามีการออกแบบช่องให้เป็นสีๆต่างๆเนี่ยครับเพื่อตอกย้ำว่าเขาอ่ะใช้วัสดุรีไซเคิลมาจากรองเท้านั่นเองครับสำหรับแบรนด์ Decode นะครับก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการเคสที่เป็นแฟชั่นนะครับแต่ยังช่วยรักโลก และยังมีaccessory เสริมแบบนี้ด้วยครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่เหมือนใครนั่นเองครับยังมีอีกแบรนด์นะครับที่แปนอยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน เพราะว่าเขาอะครับผสมผสานระหว่างการออกแบบและประสิทธิภาพ ให้เข้ากับความยั่งยืนได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ นั่นก็คือแบรนด์ LifeProof นั่นเองครับ แบรนด์ LifeProof นะครับเขาเป็นแบรนด์เคสและอุปกรณ์เสริมสำหรับสมาร์ทโฟน ที่เลือกใช้วัสดุรีไซเคิลได้น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเขาอะครับเลือกใช้อวนและเชือกต่างๆ ที่ได้มาจากอุตสาหกรรมการประมงนะครับ ปกติอะครับเชือกและอวนต่างๆ พวกนี้จะถูกทิ้งไว้อยู่กลางทะเล แต่ทางแบรนด์ LifeProof อะครับเขาเลือกรีไซเคิลโดยการนำมาหลอมนะครับแล้วขึ้นรูปใหม่ จนกลายเป็นเคสซีรีส์ Wake แบบนี้เลยครับ ที่มีดีไซน์สวยนะครับแล้วก็มีคลื่นต่างๆ คล้ายกับคลื่นทะเลนั่นเองครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับแบรนด์ LifeProof ถือว่าไว้ใจได้เลยครับ เมื่อสัมผัสดูนะครับจะรู้เลยว่าเคสของเขานะครับค่อนข้างแข็ง แต่เขาอะครับผ่านการ drop test จากทางแบรนด์ที่ความสูงถึง สอง เมตรด้วยกันเลยครับ รวมถึงยังได้เลเวลหนึ่งของการกันกระแทกในร้าน สี่สองห้า Degree ของเราด้วยครับ แถมรุ่นนี้นะครับเขายังผลิตมารองรับทั้ง iPhone สิบสอง แล้วก็ iPhone สิบสาม Series ด้วยกันเลยครับ ถือว่าแบรนด์ LifeProof นะครับใส่ใจโลกได้แตกต่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนขยะอะครับที่ไม่เป็นที่ต้องการนำกลับมาใช้งานได้อย่างยั่งยืนนะครับ แถมยังเพิ่มมูลค่าให้อีกด้วยครับ และสินค้าทางเลือกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ใช้วัสดุรีไซเคิลในร้าน สี่สองห้า Degree ของเรานะครับ นั่นก็คือกระเป๋าใส่ gadget จากแบรนด์ TomToc นั่นเองครับ เพราะว่าเขาเลือกใช้วัสดุผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับที่สามารถระบายอากาศได้ดี รวมถึงยังมีน้ำหนักเบากว่าผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาติอีกด้วยครับ โดยวัสดุโพลีเอสเตอร์จากแบรนด์ TomToc นะครับเขาได้เลือกนำขวด เพท หรือขวดพลาสติกทั่วไปนะครับกลับมารีไซเคิลใหม่ให้กลายเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ โดยจะได้คุณสมบัติที่ทนทาน รวมถึงยังสามารถกันละอองน้ำได้อีกด้วยครับ โดยเส้นใยโพลีเอสเตอร์พวกนี้นะครับเขาสามารถเลือกได้ว่าจะผลิตให้ออกมาเป็นเส้นเล็กเพื่อความนุ่ม หรือว่าให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้มีความแข็งแรงนั่นเองครับ โดยแบรนด์ TomToc นะครับเขาได้เลือกใช้เส้นใยทั้ง สอง ขนาดนะครับในการผลิตกระเป๋าของเขา ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Versatile Padfolio หรือถ้าจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ เอ ยี่สิบเอ็ด Sleeve ทั้งตัวของกระเป๋าของเขาอะครับ เขาจะใช้เส้นใยขนาดใหญ่ เพื่อให้มีความแข็งแรง สามารถกันละอองน้ำได้ รวมถึงช่วยกันกระแทกนิดๆหน่อยๆให้กับอุปกรณ์ของเราได้ แต่บริเวณหูจับนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะใช้เส้นใยขนาดเล็ก เพื่อให้มีความนุ่มเมื่อถือใช้งานครับ ไม่บาดมือ รวมถึงสัมผัสที่เนียนมือด้วยครับ ถือว่าแบรนด์ TomToc นะครับ ออกแบบมาได้ใส่ใจทั้งผู้ใช้งาน รวมถึงทั้งโลกไปพร้อมๆกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ หก แบรนด์ที่เลือกมาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น plant based material หรือว่า recycle material นะครับ ต่างก็มีส่วนช่วยโลกกันทั้งนั้นเลยนะครับ จะเลือกช่วยโลกโดยใช้วัสดุที่ได้มาจากพืช ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง อ้อย หรือข้าวโพดนะครับ ก็สามารถช่วยลดการใช้เม็ดพลาสติกที่ได้จากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมด้วยครับ หรือจะเลือกช่วยโลกนะครับด้วยการนำขยะกลับมารีไซเคิลเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก็ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากที่แบรนด์เขาจะใส่ใจเลือกวัสดุในการผลิตเคสหรือ gadget ที่เป็นวัสดุรักโลกแล้วนะครับ เขายังใส่ใจไปถึงกล่องบรรจุภัณฑ์เลย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Casemate ยู เอ จี LifeProof และ Decode นะครับ อีกทั้งนะครับเขายังใช้หมึกปริ้นแบบ soil ink นะครับปริ้นลงบนกล่องบรรจุภัณฑ์ของเขาทำให้กล่องเนี้ยครับสามารถกลับไปรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกได้ว่าเป็นขยะที่ดีนั่นเองครับ การรักโลกหรือการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกัน แต่การเลือกเคส accessory หรือ Gadget นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้ ถึงแม้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทางนะครับ แต่ก็มีส่วนช่วยสิ่งแวดล้อมได้แน่นอนครับ เพื่อให้เพื่อนๆเลือกช็อปกันง่ายขึ้นนะครับ สี่สองห้า ดีกรี ของเราได้รวมสินค้ารักโลกนะครับหรือว่า Eco Product ไว้เป็นลิงก์ใน description ด้านล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะชอบเคสและ gadget ที่ สี่สองห้า ดีกรี ของเราเอามาแนะนำให้ชมกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel สี่สองห้า ดีกรี ของเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิปสาระดีๆ หรือว่าของใหม่ๆ มาให้ชมกันทุกสัปดาห์เลยครับ และเหมือนเดิมครับ ใครต้องการสินค้าที่เป็นสินค้ารักโลกนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลครับ ที่ ดับเบิลยู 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 สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม อะไรอ่ะ
ตายแล้วแล้ว
ไม่ไม่มันลืม
แล้วพี่วีก็
ดับเบิลยู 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 สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ
เย้
เย้